โอเค เริ่ม อุ้ยกล้องมันเอียงอยู่เนาะสู โอเค ทั้งหมดสั่งจาก Shopee เพราะว่าขี้เกียจเปลืองค่าส่ง เอามึงเอาโผล่มาเหอะ
<laughs> เหมือนผีวะ
วันนี้มีผู้ช่วยรีวิว
ดูดูดู
เพราะว่าเป็นนักช้อปปิ้งเหมือนกัน นี่เซียน Shopee
ใช่ ฉันจะกด Shopee ก่อนนอนทุกคืนแล้วมันทำให้ฉันนอนหลับสบาย
ใครไม่ปี้ Shopee
<laughs>
โอเค สั่งมาจากร้านเดียว เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันจำชื่อร้านไม่ได้ คือไม่ได้มีความพิเศษอะไรกับร้านเขานะ คือสั่งเพราะว่าเออร้านเขาของเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือของไม่เกินห้าสิบบาท
อืม
ไม่เท่าไหร่ทุกชิ้นไม่เกินห้าสิบบาท
อ๋อ นี่ร้านเดียวกันหมดเลยเหรอ
ร้านเดียวกันหมดเลยเพราะกูไม่อยากจ่ายค่าส่งเยอะไง
อ๋อ
จริงๆมีแบบที่แพงกว่าห้าสิบบาทก็มีนะ ก็สวย แต่ไม่ได้สั่งมาเพราะรู้สึกอยากลอง
ก็เราอยากแบบลองแบบขั้นต่ำไง
เอออยากลอง อ่ะเริ่มเดี๋ยวจะบอกราคาไปด้วยนะฮะเชื่อว่าช่วงนี้คนแบบสั่งของออนไลน์เยอะแหละ
กูก็กู
เพราะว่าว่าง
เฮ้ยแต่การถ่าย Shopee มันดีนะทุกคนหมายถึงว่ามันสบายอ่ะ บางคนก็อาจจะไม่ได้แบบถอย <laughs> กูจะพูดถอย
ถอย
ไถแต่ว่าไม่ต้องซื้อก็ได้แต่เนี่ยเป็นประเภทแบบไถแล้วไม่ซื้อเนกอะปะจะซื้อสิ
ดูดูแล้วสบายใจ
เออดูก่อนนอนอ่ะแบบแล้วมันก็ทำให้เราง่วงแล้วเราก็แบบเออนั้นฉันนอนละอะไร
กูไม่เป็นนะ เอาจริง
จริงเหรอทำไมกูเป็นวะ
คนบ้าอะไรถ่าย Shopee แล้วง่วงเอา
โอ๊ย
ฉันซื้อสิ่งนี้มาในราคายี่สิบห้าบาท
เท่าไหร่ My God
ยี่สิบห้าบาทมันเป็นแบบซองกระดาษเออแบบใส่ดอกไม้เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นซองกระดาษน่ารัก
คือเอาเขาเอาไว้ใส่ดอกไม้แหละเนี่ยอะไรเงี้ยเอาอันนี้ดีเลยยี่สิบห้ามันมีหลายไซส์
เออเออเออ น่ารัก
คือถ้าไซส์แพงหน่อยมันก็แบบห้าสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสองบาท
อ่าสภาพ
คือใหญ่กว่านี้แบบใหญ่แบบ เอ สี่ อะไรเงี้ยก็จะแบบแพงหน่อย แต่นี้ดีนะ หมายถึงว่าฟอนต์เฟิร์นไม่เบลออะ
สวยสวย
เออสวย
เกินราคา
ใช่อันนี้อันนี้ถือว่าโอเคดีงาม
นึกว่าแบบราคาแบบจะแพงเลย
น่ารักแต่เป็นกระดาษไงกูว่าวัสดุมันไม่ได้แพงมันก็โอเค
อ่าเออเออไม่แต่มันออกแบบมาน่ารัก
อืมใช่
ไปต่อจ้า
ไปต่อจ้า ฉันขอดูราคาก่อน
ทาน ทานทาน
อันนี้ คืออะไรก่อนอันเนี้ยตะกร้า
ตะกร้าน้อย
ตะกร้าน้อยคอยรัก
ก็ใส่ดินสออะไรอย่างงี้ได้ปะ
ก็ได้นะ
ดินสอมันมันมันล้มไหมวะ
กูว่าหลมมันมันบางอยู่เด้อ
นี่ไง มัน flexible มากทุกคน
สี่สิบสามบาทที่ไม่ถูกนะ
โอ้โห
อันนี้สี่สิบสามบาท แต่คือถามว่าวัสดุดีไหมก็โอเคนะ ถ้าเทียบกับราคา แต่คือมันเบามากใส่อะไรเตี้ยๆได้
หรือว่าลองลองเอาของมาใส่พุ่ม
ว่าใส่อะไรเตี้ยๆได้
ดอกไม้แบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ น่าจะเอาไว้ตกแต่งอย่างเดียวไม่ได้แบบไม่นี่
แต่นี่คิดว่าถ้าใส่หินเข้าไปแล้วก็วางสวยๆอะให้มัน stable อะได้
อ่าอ่าก็น่าจะน่ารักเออ ใช่ใช่โอเคอันนี้โอเค้ไม่แย่
โอ
แต่ก็แอบแพงเหมือนกันเนาะ
ก็แพงอยู่
ก็แพงอยู่ อุ้ย มันลดราคา ส่วนใหญ่ซื้อมาในราคาลดราคามันเลยถูก
อ๋อลดแล้วเออเออ
คือถ้าราคาเต็มร้อยสิบบาทโอเค
ก็
ต่อไป แกงนี้ฉันชอบมากเออ
มันต้องคู่กันนี้ปะ
แต่นี้มันจะคู่กับเทียนแต่ให้ดูแล้วกัน
เออแต่ให้ดูก่อน
เพราะมันก็ราคาแยกๆกัน อันนี้เป็นเหมือนแก๊งแบบรูปปั้นหินอะ
โรมันโรมัน
เออหินโรมันต่างๆซึ่งอันเนี้ยราคาไม่แพง
เอ้ยนี้ดี
อันละยี่สิบแปดบาทเอง
โอ้แต่รายละเอียดมันดีมากเลยนะ
เนี่ย ยี่สิบแปดบาททุกคนคือดีมาก
ดีมาก
detail แบบดี ไม่กากอะน้ำหนักก็ดีเนาะ
เออ
ไม่ได้แบบเป็นแบบ
ดูดิจมูกโด่งอะ
ปลอมๆ
Hi guys hi
Hi guy hey
hi John how are you
โอ้ทำไมยูหัวเล็กจัง
Oh because I'm small ไปไปต่อเซสู
อ๋อเทียนมากับขาตั้ง พร้อมเชิงเทียนเฮียสิบเอ็ดบาท
ทั้งหมดเนี่ยนะ
เออโคมไฟพร้อมเชิงเทียนเชี่ย
ฮะ สิบเอ็ดบาท
แต่มันลดราคานะทุกคนใดๆก็คือราคาลดเชี่ยสิบเอ็ดบาท
แล้วถ้าไม่ลดอ่ะเจ็ดสิบเก้าบาทมึงถูกอยู่ดี
ถ้าไม่ลด แต่มันสวยเลยอันเนี้ย
Oh my god เออเอออันนี้น่ารักแต่
อันนี้ดีมากน่ารักมากสิบเอ็ดบาท
แต่นี่ชอบแบบตั้งเดี่ยวๆมากกว่า
เนาะตั้งเดียวเดี๋ยวน่ารักกว่า ฉัน
คือวิญญาณ
แต่เป็นเทียนที่ไม่มีไฟเนอะปะ
โอ๊ยร้อนไหมน่ะ
เออ
ขอโทษนะมุกกะไก่กามาก
ไก่กาอันนี้เป็นเทียนอีกไซส์หนึ่งรีวิ่ว
นี เป็นแบบพลาสติกนะทุกคน
แต่อันนี้น่ารักนะ
นี่
อันนี้จะเป็นเทียนอันที่ใหญ่ขึ้นใช่ฉันชอบอัน่นี้อันนี้น่ารักแล้วมันมี glitter
ใช นี่มันจะใหญ่เท่าหน้าเรา
มึงก็ช่างหาอะไรเปรียบเทียบเนาะ
ฝ่ามือแล้วกัน <laughs> ใหญ่เท่าหน้าตัวเองสูง
อ้าวมันไม่ไม่ไม่ถูกแล้วอะ
แล้วตอนแรกมัน
ตอนซื้อมาถูกกว่านี้แต่ว่าราคาเต็มมันหกสิบเก้าน่าจะซื้อมาตอนลดราคานะไม่ไม่เกินห้าสิบประมาณสี่สิบคิดว่าอันนี้สวยอันนี้ดีหมายถึงว่าเนาะมันเบาแล้วเหมือนถ้าซื้อมาหลายๆอันเอาไว้จัดงานถ่ายรูปอะไรเงี้ยน่าจะแบบเหมาะมันน่ารักฉัน
ก็น่าจะสี่สิบอะไรเงี้ยว่ะ ใช่ หรือไปปิกนิกตอนกลางคืน
เออใช่อู้
ไอ้นี่ไงดินเนอร์ใต้แสงเทียนที่บ้าน
ใช่แล้ว
โอ้ยกูนั่งไม่ได้เลยปวดเข่าแล้วก็ไม่รู้จะนั่งท่าไหนไปต่อ
แล้วก็ มึงเหมือนคนแก่อยู่นะ อันนี้ผ้าเหมือนเป็นผ้าปูแบบรองของอะน่ารักน่ารักอะเอาไว้ลองแบบต่างๆอะเอาไว้ลองแบบถ่ายรูปลองอาหารลองจานลองข้าวลอง
<laughs> ของมันเยอะมากทุกคน <laughs> ต่างๆเออเออ
อะไรก็ได้อันนี้ราคาสามสิบสองบาทแต่เราว่าดีนะหมายถึงว่า
เฮ้ยผ้าดีอันเนี้ย
ถ้าเทียบกับราคาเออผ้าดีแล้วเป็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่เลิศสีมันน่ารักแล้วไซส์ก็กำลังดีแบบวางจานอาหารได้
cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่บังตัวเองก็ได้
เออ ใช่แล้ว อันนี้คือผ้าแขวนผนังยี่สิบเก้าบาท
นี่เฮ้ยตัดดูอย่างนี้มันก็สวยนะเนี่ย
ในกล้องมันสวยเว้ยแต่ของจริงมันไม่สวย
ใช่ของจริงมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกผ้าอะไรกำมะหยี่แบบ
เกรดกากอะ
ซี บี ดี อะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะทุกคน ซี บี ดี หมายถึงว่าเกรดเกรด
ไม่
C เกรด D อย่างงี้ ซี บี ดี สูขอโทษขอโทษ
คือของจริงอะสกรีนมันเบลอด้วย
แต่ว่าถ้าแบบถ่ายรูปชิคๆก็ work นะเนี่ย
ในกล้องดี เออถ่ายรูปเหมาะถ้าไม่ลดอะแพงแล้วว่าร้อยสี่สิบหกบาทถ้าไม่ลดอะ
โอ้โหโอเคแพงอยู่ซื้อตอนมันลดนะทุกคน
เออ ใช่ซื้อตอนมันลดนี่แล้วก็โปสเตอร์สิบแปดบาทได้สามใบลดราคาอันนี้โอเคสกรีนดีดีเลยอันเนี้ยอันนี้คือแบบกระดาษดีปริ้นสีสวยไม่ขาด
อันนี้น่ารัก ใช่ เป็นด้านปะเออ
ใช่เป็นด้านๆสวยเลยเนี่ยแบบแต่งห้องอะไรเงี้ย
perfect
น่ารักแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็นปลอกหมอนใช่แล้วสี่สิบห้าบาทนี่สี่สิบห้าบาทก็โอเคนะคือตอนแรกอ่ะเหมือนซิปมันจะติดเนาะที่เรารูดกันแล้วแม่งแบบไม่ work แต่เอาจริงๆแม่ง
นี่ ดอกไม้ใบใหญ่ เออ แบบรูดไม่ได้แต่ตอนนี้ก็รูดได้
ผ้ามันบางมากเว้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันบางแล้วสกรีนลายก็ไม่ค่อยไม่ค่อย work
มันบางไปว่ะ
มันเบลอด้วย
ลายไม่ค่อยสวย
เนี่ยซิปซิปไม่ดี
ไม่แล้วดูลายดิมันไม่สวยมันจางมากอะ
เออมันจาง
ถ้าไม่ดูในกล้องมันดูชัดว่าต้องมาดูของจริงเว้ย it's แบบจืดอะ
จางของจริงจางมาก
เออมันจางอะดู
แล้วก็ดอกไม้เอ๊ะ
ดอกไม้ค่ะทาดา
ดอกไม้ช่อละยี่สิบสามบาทนะเพื่อนๆ
ก็น่ารักนะ
แต่น่ารักฉันชอบดอกไม้นะหมายถึงว่า
แต่ว่าใบนี้อาจจะเปิดเยอะไปหน่อย
ของจริงก็ไม่เหมือนเลยอ่ะก็คือปลอมแต่ว่าถ่ายรูปขึ้น
เออถ่ายรูปขึ้นอ่ะดูอย่างเงี้ย
อืมถ่ายรูปขึ้นเนี่ยเออดูในกล้องก็สวย
นี่สาวดอกไม้อะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
หมด
ยัง
ยังเหรออ๋อเออเนี่ยรีบจบคลิปแหละเราอ่ะอันสองชิ้นนี้อันนี้ชิ้นนี้สี่สิบสามบาทอันนู้นห้าสิบบาทก็น่ารักแต่วัสดุแย่มาก
อันนี้ห้าสิบบาท น่าจะเป็นไม้เหลือใช้อ่ะหมายถึงแบบเขาเรียกว่าอะไร
ไม้กอล์ฟเหรอไม้อะไรเออเหมือนเศษไม้อะเอามายำๆแต่ก็คือถ้าถ่ายรูปอะมันไม่แย่เว้ยมันไม่รู้ไงแต่พอจับของจริงแล้วมันแบบ
ใช่ คือดูของจริงมันจะมีเส้นๆคือเขาใช่
เออมีเส้นที่ประกอบ สองฝั่งเหมือนเอามาประกบกันนะเนาะเหมือนสอง
ใช่แต่ดูงี้สวยนะ
เอออย่างเงี้ยสวยอะอย่างเงี้ยได้แต่อย่างงี้ไม่ได้แต่เนี้ยถ้าใส่ดอกไม้เข้าไปก็น่ารักอะสมมตินี่คือดอกไม้
เออ
เออก็โอเคแต่เราว่าไม่คุ้มเนาะ
อ่ะ อืม
แบบเพิ่มเงินอีกหน่อยแล้วไปซื้อแบบดีๆสวยๆที่ว่าเป็นเซรามิกจริงๆดีกว่าอืม
ไปซื้อสวยๆเลย ใช่แบบ second hand or whatever
เออใช่แล้วก็อันนี้เป็น moon เป็นพระจันทร์พร้อมขาตั้งอย่างนี้
นะ อู้
น่ารักถ่ายรูปขึ้นของจริงสภาพไม่ค่อยโอเคแต่ว่า
ไอมูนอะตัวเนี้ยโอเค
ตัวนี้น่ารัก แต่ขาตั้งมันจะเป็นเหมือนพลาสติกเลโก้ของเล่นอย่างเงี้ยทุกคน
มันเออ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นไม้
ใช่เออนึกว่าเป็นไม้ในรูปแต่มันคือแบบอย่างเงี้ยเหมือนของเล่นเด็กที่แบบแถมมาอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่
ฉันเป็นแม่มด
เออแต่อันนี้อย่างเงี้ยน่ารัก
จงบอกข้าสิ
เฮ้ยเอาถ่ายรูปปกอีกทีดิอยากได้ moon
ว่าใครสวยที่สุดเฮเลน
เฮเลน
เออเคยพูดเรียกชื่อตัวเองแรงๆวะ
ฟ้าอย่างงี้เหรอ
ฟ้าเฮเลน
กูถ่ายภาพปกอยู่
มึงเขา อ๋อโทษโทษ
โอเคทุกคนเอาเป็นว่าห้าสิบบาทเนี่ยก็ไม่ได้จะคุ้มทุกอย่างหมายถึงว่าของที่ไม่เกินห้าสิบบาทด้วยความที่มันลดราคาด้วยบางอย่างก็คุ้มแต่บางอย่างก็รู้สึกว่าเสียดายเงินเพราะว่าต่อให้มันไม่ถึงห้าสิบบาทแต่ถ้าคุณภาพมันไม่โอเคซื้อมาเราก็ไม่ได้ใช้เนอะปะซื้อมาเราก็ไม่
อืม อืมอืม
joy อย่างเช่นแบบปลอกหมอนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบสกรีนมันไม่ค่อยโอเคหรือแบบ
อืม แต่ว่าให้ rate ให้
หลายๆอย่าง
rate ว่าของที่ you ชอบที่สุดคือตัวไหน
ชอบที่สุดน่าจะอันนี้ยี่สิบห้าบาทถูกและดีอ่ะถูกจริง
อ่า อันนี้ดูดูแบบดูเกาหลีอะ
อันนี้อันนี้เกาหลีน่ารักคือใส่ใส่ดอกไม้แล้วก็น่ารักเลยจบเลยมึงอ่ะ
ดูชิคกี้ โปสการ์ดละกัน
อ่าอ่าอ่าโปสการ์ดดีเนาะมันดูได้ใช้อืมอันนี้
เอา
work
มันได้ใช้จริงอันนี้ดูไม่น่าเบื่อด้วย
โอเคก็ประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันเป็นไอเดียในการไปซื้อของแล้วก็ดูว่าอันไหนควรซื้อไม่ควรซื้อเนาะถือว่าเรามาเป็นหนูทดลองให้เพราะเราเชื่อว่าบางอย่างอะเราเห็นว่ามันสวยเว้ยแล้วพอมันถูกไปหรือแบบบางทีแพงไปหรืออะไรก็ตามแต่เราจะรู้สึกแบบเอ้ยซื้อดีไหมวะอะไรเงี้ยเนาะแต่อันนี้ก็ได้ซื้อแล้วก็ได้รู้แหละว่ามันมันก็
อืม
work บ้างไม่ work บ้างโอเคเดี๋ยวไว้มาใหม่เจอกันครับ
เจอกันที่มู
อืม
ปิด
โอ้มึงปิดก็บอกมี